เฮ้ย
ไปเพื่อน
เห็นเกรดยัง เกรดออกอ่ะ
อ้าวเกี่ยวแล้วเหรอ
ใช่ ส่งไปในแชทกลุ่มแล้วไง
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
ได้เกรดเท่าไหร่วะ
โอ้นี่สองจุดหกแปดว่ะนายอ่ะ
โอ้ ได้สามจุดเก้าแปดว่ะ
โอเคเพื่อนไว้เจอกัน
เจอกันไหมเจอกันไหม
เฮ้ยทำไมทุกคนเขาได้เกรดกันเยอะจังวะทั้งๆที่เราก็ติวและเรียนพิเศษตลอดทุกวันอ่ะยังไม่เข้าใจว่ะ
โหโอมเพื่อนทำอะไรอยู่วะเพื่อนทำไมหน้าดูเครียดๆจัง
เออโอมนายทำอะไรอยู่คนเดียวเพื่อน
อ๋อติวฟิสิกส์เหรอไม่เข้าใจ
อย่าเครียดมากเลยเพื่อน
ไปเล่นกีฬากันเถอะเพื่อน
โอเค
อ่ะไป ไปกันดีกว่าปะ Let's go
ในที่สุดก็เข้าใจแล้วเว้ยพรุ่งนี้ก็สอบฟิสิกส์ได้แน่เลยว่ะ
อ้าวโอมคะแนนนะฟิสิกส์นายเพื่อน
เฮ้ยโหทำได้ไงวะ
ฝนตกละจะเล่นบอลไงเนี่ย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวฝนตกอย่างนี้เดี๋ยวก็กลับบ้านไปอ่านหนังสือก่อนต้องติวด้วยพอดีทางบ้านก็มีธุระ
ร้อนเว้ย อ้าว
นี่ครับพ่อข้อสอบวิชาฟิสิกส์
ฮะ อีกแค่สองคะแนน อีกแค่สองคะแนนกันเนี้ยนะ แค่นี้ก็ทำให้พ่อไม่ได้ ทีหลังไปสอบมาใหม่ ให้มันเต็ม เข้าใจไหม
ขอโทษครับ
ออกไป ไปได้แล้ว
อ้าวโอมเพื่อนเป็นไรเพื่อนทำไมวันนี้หน้าตาดูหมองๆเลย
อ๋อโดนพ่อว่าเรื่องคะแนนสอบวันก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนรอเดี๋ยวลองคุยกับพ่อดีๆก็ได้
โอเคกลับไปลองดู
ได้เพื่อน
พ่อครับ
ว่ามา
ผมมีเรื่องอยากปรึกษาเรื่องที่ผมได้คะแนนน้อยสามสิบแปดเต็มสี่สิบเพราะว่าผมไม่มีเวลาในการผ่อนคลายเรียนเยอะเกินไปจนไม่มีเวลาผ่อนคลาย
ไม่เป็นไร พ่อก็ขอโทษตอนนั้นด้วยที่พ่อดุลูกไป ทีหลังก็ไปหาเวลาผ่อนคลายเอาเนาะ ไป ไปได้ละ
ไม่เป็นไรครับ ครับผม ความเครียดจากการเรียนมีผลทำให้ หนึ่ง ปวดศีรษะ สอง เบื่ออาหาร สาม นอนไม่หลับ สี่ ไม่สบายใจ และ ห้า เกิดความวิตกกังวล และทั้งหมดนี้จะเป็นสาเหตุทำให้เรียนหนังสือไม่เข้าใจ ดังนั้นพวกเราควรหาเวลาออกมาคลายเครียด เช่น การออกกำลังกาย หรือการดูหนังฟังเพลงเป็นต้นครับ